สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับแม่บ้าน เอาละจ้า เรามาดูกันเถอะว่าวันนี้ร้านค้าเพิร์ลมีอะไรให้เราบ้างนะคะ นั่นก็คือแน่นอนชุด Warrior ชุดใหม่นะคะ เดี๋ยวนี้ชุดใหม่ๆหล่อเท่ทุกตัวเลยเนาะ ดูใครชอบอะไรในแนวนี้น่าจะต้องถูกใจแน่นอนนะคะ ชุดผู้บุกเบิกของ Warrior นั่นเอง โอ้โห หล่อเท่เกิน เรามาหมุนตัวดูกันหน่อย นี่ อุ้ยตรงนี้มีตาสิงโตด้วยเนี่ย โอ้โห เท่กันไปแล้ว เดี๋ยวไปดูอาวุธกันหน่อย นี่ อาวุธเฉยๆนะ ส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวแม่บ้านก็อาวุธเฉยๆนะคะ แต่ว่าชุดเท่ดี ก็อันนี้ก็ไปพิจารณากันดูนะคะ ว่าชอบแค่ไหน ถ้าไม่ชอบอาวุธก็ไม่ต้องซื้ออาวุธนะคะ โอเค ต่อไป ไอชุดเมื่อกี้ราคา 800 บาทนะ ต่อไปแพ็กเกจชุดพรีเมียมคูณ 6 นะคะ ราคา 3,200 บาท ได้กล่องอาวุธชุดพรีเมียมไปเลย 6 กล่องนะคะ ความทรงจำของช่าง 20 อัน สเกตความทรงจำ 20 อัน หินครอน 100 อัน แล้วก็กล่องเลือกคัมภีร์ 1 กล่องนะคะ ก็คือเลือกได้ว่าจะเอาอะไร ก็ในกล่องคัมภีร์ก็จะมีคัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop item 30 นาที 1 ใบ เพิ่มค่าประสบการณ์ทักษะ 1 ใบ เพิ่มค่าประสบการณ์ต่อสู้ 1แล้วก็ชีวิต แล้วก็ประสบการณ์พาหนะนะคะ ก็เลือกดูว่าจะเอาอะไรเด้อ แพ็กเกจสาวรับใช้คูณ 3 นะคะ ราคา 640 บาทนะคะ ก็เป็นแพ็กเกจน้อง maid 3 ตัวด้วยกันนั่นเองนะคะ ในราคา 640 บาท ต่อไปแพ็กเกจ 11 นะคะ ความทรงจำของช่าง 11 อันเนาะ แล้วก็หินครอน 11 อัน เสียงคลาของบาร์ 11 อัน สเกตความทรงจำ 11 อันนะคะ ราคา 85 บาท แพ็กเกจฝ่าฝีมือ แพ็กเกจฝ่ามือสีดำของช่างแบบแรกนะคะ ราคา 1,160 บาทนะคะ จะได้รับความทรงจำของช่างไปเลย 100 อัน แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาห่อแห่งความทรงจำที่น่าอัศจรรย์หรือความทรงจำของช่างนะคะ ทีนี้อันนี้ก็อันแบบแรกก็จะแนะนำเป็นยังไงดี ถ้าอยากลองลุ้นอ่ะ ก็อันแรกก็คุ้มนะ แต่ถ้าไม่อยากลุ้นก็เอาอันที่2นะคะ ส่วนอันนี้ก็แล้วแต่เราชอบเนาะ ก็จะเป็นพวก fail stack ต่างๆนะคะ แบบได้แน่นอนกับแบบไปลุ้นเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสเกตความทรงจำกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ แล้วก็อันนี้จะเป็นสุ่มสเกตความทรงจำนะคะ เริ่มต้นที่ 3 อันนะคะ โอเค แบบที่2นะคะ ราคา 1,356 บาท จะได้รับความทรงจำของช่าง 70 อัน แล้วก็หินครอน 500 อันนะคะ แล้วก็กล่องนี้ก็คือ ได้ห่อความทรงจำเนี่ย เอาไปสุ่มเนี่ย2ห่อนะคะ หรือเลือกเป็นความทรงจำของช่าง 50 อันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเนาะ ก็แค่เพิ่มจำนวนนะคะ เป็นสแต็ก40 50 แล้วก็อันบนก็เป็น3ใบสเกตความทรงจำนะคะ อันนี้เหมือนจะได้ความทรงจำของช่างน้อยกว่า แล้วก็ได้หินคอนเพิ่มเข้ามา แต่ว่าไอ้พวกนี้ได้เยอะขึ้นนะ แม่บ้านก็เลยมองว่าเพิ่มตังอีกนิดนึงเนี่ย ซื้อแบบที่2นี่น่าจะคุ้มอยู่นะคะ โดยส่วนตัวมองว่าแบบนี้ค่อนข้างคุ้มพอสมควรนะ เพราะได้หินคอนเพิ่มอีก500อันด้วยอ่ะ แต่ก็มันก็ต่างกับประมาณ400ได้นะคะ ถ้านั้นก็ลองดูว่าตัวเองมีงบแค่ไหนละกัน ถ้าเกิดจะจัดแพ็กเกจความทรงจำของช่างนะคะ โอเค ต่อไปแพ็กเกจม้ามายาในฝันนะคะ ราคา 1,015 บาทเนาะ ก็ได้รับใบเบญทัศพานะ10ใบนะคะ หินคอน500อันเลย แล้วก็ เลือกได้ว่าจะเอา ของเอาเวกมาอันไหนนะคะ30อัน แล้วก็มีใบเปลี่ยนทักษะพาหนะเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็ใบเปลี่ยนรูปลักษณ์ลักษณะม้าพรีเมียม ใบฝึกทักษะม้าพาหนะทั้งหมดนะคะ ทีนี้ขอลองคำนวณหน่อย ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะนะคะ ทั้งหมดมันใบละ60บาทใช่ไหม คูณ10นะคะ ก็600บาทแหละ ถ้าเราเอาเพิ่มอีกก็จะเป็นทั้งหมด15ใบก็คูณ60ก็จะเป็น900อ่ะ ก็คือ แล้วก็มีคูปองลดราคา 10% อีกนะคะ แพ็กเกจนี้นะคะ แม่ม่านมองว่ามันไม่ได้ถือว่าลดเยอะมาก แต่ก็โอเคอยู่ เพราะว่าถ้าเราซื้อเอาเพียวๆเลย10ใบนะคะ ก็ราคา เดี๋ยวนะ ขอเช็คแป๊บ ก็จะราคานี่ ราคา600บาทอยู่แล้วนะคะ ฮะ ทีนี้มันจะอยู่ตรงที่อันนี้นะคะ ว่าเราจะเลือกอะไร เพราะว่า ใบ ถ้าเราเลือกอันนี้ก็จะประมาณราคาประมาณ950บาทนะคะ โดยรวม แต่ถ้าเราเลือกใบเปลี่ยนทักษะพาหนะรูปลักษณ์ม้าพรีเมียมเนี่ยมัน200 600บวก200ก็แค่800เอง แล้วก็ใบฝึกทักษะพาหนะนะคะ อยู่ไหนเนี่ยหาย ใบฝึกทักษะพาหนะทั้งหมดอยู่ไหน ราคา ใบฝึกทักษะพาหนะทั้งหมดเนี่ยราคา180บาทนะคะ เพราะฉะนั้นอะถ้าพูดตรงๆเลยนะแพ็กเกจม้าเนี้ยมันลดเหมือนไม่ลดนะคะ เพราะว่าแม่บ้านจะไม่เอาอันนี้มาคำนวณนะ เพราะว่ามันหาในเกมไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ของอเวกม้าแม่บ้านก็เลยมองว่าอันนี้มันไม่ควรมาคิดราคานะ เพราะฉะนั้นแพ็กเกจนี้ ถ้าถามแม่บ้านนะ ถ้าให้แม่บ้านแนะนำนะคะ แพ็กเกจม้ามายาในฝันเนี่ยก็แล้วแต่นะจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้จะถามว่าคุ้มไหมมันราคามันแบบมันไม่ได้เหมือนลดราคาอะไรอะ1,015 บาทตรงเนี้ยนะคะ ถ้ามันเหลือ600 บาทอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบซื้อ10ใบแล้วก็แถมนู่นแถมนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเหมือนมันเอาราคาผินคอนมาคิดด้วยอะไรด้วยซึ่งแม่บ้านมองว่ามัน ไม่ค่อยโอเคนะคะ ก็ถ้าไม่รีบก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ10ใบก็600เองมารวมอันนี้ก็แค่950 บาทคือ แล้วยิ่งรวม2อันนี้ด้วยยิ่งไม่ถึง1,015 บาทเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบใครไม่มีของอยากจะไปลองก็ลองดูก็แล้วแต่เนาะ โอเค แต่ว่าถ้าถามแม่บ้านไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ แต่ก็แล้วแต่ทุกคนเนาะลองพิจารณากันดูนะคะ ต่อไปแพ็กเกจเพื่อการเติบโตของม้ามายาเนาะราคา480 บาทนะคะ แพ็กเกจนี้ ได้รับใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ10ใบ แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาของอเวกมาอันไหน20 อันนะคะอันเนี้ยแม่บ้านมองว่าแพ็กเกจเนี้ยคุ้มค่ะ เพราะว่าถ้าเราจะซื้อใบเปลี่ยนทักษะพาหนะอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราซื้อ10ใบเราจะเสียเงินทั้งหมด600แต่ถ้าเราซื้อแพ็กเกจเนี้ยเราเสียแค่480เองอันเนี้ยคุ้มค่ะ แพ็กเกจนี้ถือว่าโอเคอยู่ ถ้าใครคิดจะซื้อใบเปลี่ยนทักษะพาหนะไปรี skill ม้าอยู่แล้วนะคะ แนะนำแพ็กเกจนี้นะโอเคเลย เพราะว่านะอย่างที่บอกก็คือเนี่ย คือเราไม่ได้เสียเต็มเต็ม600เนาะ โอเค แล้วก็กล่องผู้พิทักษ์แห่งอาโทรักซิออนกลับมาแล้วนะคะ ก็เขาไปแก้มาแล้วเนาะกล่องนี้คืออะไรก็คือ กล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงนะคะ ในอาโทรักซิออนนั่นเอง ซึ่งคราวที่แล้วแม่บ้านเคยในร้านค้าเพิร์ลรอบที่แล้วว่าแม่บ้านเคยขึ้นรูปมาให้ดูแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้เห็นหรือยังไม่ได้ดูจริงๆก็ เดี๋ยว ดูในลิงก์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในลิงก์กันละกันเนาะในลิงก์ร้านค้าเพิร์ลนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ น้องก็ราคา 270 บาทนะคะ สุ่มตั้งแต่รุ่น 1 ถึงรุ่นที่ 4 นะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่ารุ่น 4 ออกยากมาก <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ชอบหน้าตาน้องๆในกล่องนี้ก็ให้ข้ามไปนะคะ แต่ถ้าใครเฮ้ยฉันเห็นแล้วมันน่ารักดีไอ้อย่างแม่บ้านนะชอบตัวที่เป็นปลานะก็เลยว่าจะลองสุ่มดูก็ถ้าชอบแล้วก็รู้สึกว่าน้องน่ารักดีก็ให้สุ่มนะคะ แต่อย่าไปหวังว่ามันจะเป็น tier 4หรือ tier 3อะไรอย่างนี้เนาะมันคือดวงล้วนๆเนาะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าชอบหน้าตาถึงค่อยสอยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ให้ข้ามไปเด้อ โอเค แล้วสำหรับใครที่จะจัดหลายๆกล่องนะคะ ก็แนะนำแพ็กเกจนี้เนาะเพราะอันนี้เป็นได้ทั้งหมด 6 กล่องแต่เสียในราคาแค่ 5 กล่องนะคะ ก็คือ 1,350 บาทค่ะ โอเค ต่อไปแพ็กเกจผู้พิทักษ์แห่งอาโทรักซิออนนะคะ ราคา 780 บาท แพ็กเกจนี้ประกอบไปด้วย VIP 15 วัน 1อันนะคะ แล้วก็กล่องผู้พิทักษ์อาโทรักซิออนเมื่อกี้ 1 กล่อง แล้วก็กล่องเซตอาวุธชุดสืบทอดพลัง 1 ชุดนะคะ ก็ถ้าใครแบบ ก้อนนี้ก็มือคือเหมือนซื้อชุดสืบทอดพลังแล้วก็แถมกล่องแถม VIP นั่นเองนะคะ ต่อไปห่อละสารพัดประโยชน์7วันนะคะ ลดราคาเหลือ46บาท แล้วก็แต่เข่าม้าในตำนานถาวรเหลือ366บาทนะคะ ลูกแก้วของ TR 10อันเหลือ360บาท น้ำยาชูกำลัง L นะคะ11อันเหลือ90บาทต้องดูดีๆด้วยนะว่ามันเป็นเบส11หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าอันนี้คืออันที่แบบลดราคานะคะนักเวสกอปปี้นะคะลดเหลือ180บาทเชื้อเพลิงการบริสุทธิ์ของมานีเหลือ180บาทน้ำบริสุทธิ์ของผู้ดำเหลือ30บาทนะคะอันนี้กรณีที่ใครไม่อยากซื้อเดี๋ยวแม่บ้านขึ้นคลิปไว้ให้ตรงมุมขวาบนนะคะว่าวิธีทำแบบในเกมทำยังไงมีค้อนแงะให้อยู่แต่ว่าถ้าใครสะดวกจะซื้ออันนี้จะอุดหนุนเกมก็ซื้อได้เหมือนกันนะคะไม่ว่ากันเด้อ เคยบอกไป กล่องเซตอาวุธชุดพรีเมียมลดราคาเหลือ480บาทกล่องเซตอาวุธชุดสืบทอดพลังเหลือ408บาทนะคะกล่องเซตอาวุธชุดก็เหลือ408บาทแล้วก็กล่องเลือกรับ ว่าจะเอาพรคามาซิลหรือหนังสือแห่งโอมูลนะคะ7วันก็เหลือ84บาทเด้อ แล้วก็ หมวกกอเรียนะคะของโนวากับคอเซเข้ามาแล้วเหลือไม่ใช่เหลือ <laughs> ต้องบอกว่าราคา120บาทนะคะแล้วก็ หมวกอะไรเนี่ย เป็นติดดอกไม้นะคะมันชื่อหมวกรักไนท์นะคะราคา120บาทน่าจะเข้าถูกอาชีพเลยนะคะว้าวเป็นดอกไม้ติดหัวเนาะไหนของน้องชายน้องชายอยู่ไหนอะ น้องชายแป๊บนึงนะทุกคนอยากเห็นไม่มีหรอ เป็นไง น่ารัก โอเคแล้วก็ของผู้ชายจะเป็นหมวกหูกระต่าย <laughs> ทุกคน อ๋อก็ถูกกระต่ายไม่ทุกตัวเลยเรื่องของเศษฮันซินการเดียนคอแซโนวานะคะหูกระต่ายเข้าเลย <laughs> เอ้ย ผู้ชายใส่แล้วมันน่ารักจังอะ เงยดูดิ มันไม่ค่อยเห็นมีใครใช้ <laughs> น่ารักอ่ะเอ้ยค่ะทุกคนเอาไปแต่งเป็นไอ้นี่ได้เลยตอนคริสต์มาสนะเนี่ย <laughs> น่ารักจัด โอเคต่อมานะคะช่องอีเวนต์นะทุกคนในช่องใหม่นะ อย่าลืมอันนี้นะคะนี่แพ็กเกจ เราจะได้รับใบกิ้งก่าทุกวันนะคะราคา 1M แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้เฟลสแต็กนะคะ30แล้วก็ยาเสน่ห์ลึกลับแล้วก็เหรียญทาทองคำนะคะอันนี้เอาไว้ไปแลกกล่องสักถุที่ล้ำค่าได้เกะสะสมเหรียญ10อันก็วันละ 2M นะคะอย่าลืมมาซื้อเนาะใช่ไหมเดี๋ยวนะมันซื้อได้ตระกูลละ1ครั้ง อ่ะอันเนี้ยมาทุกวันแต่อันเนี้ยมาแค่วันนี้นะคะแต่เดี๋ยวน่าจะมีของอื่นมาเปลี่ยนอีกอะเนาะ อันนี้แม่บ้านยังไม่สอยเดี๋ยวแม่บ้านจะสอยก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครยังไม่รู้ก็คือกล่อง มีแพ็กเกจ pearl อันนี้อยู่นะคะได้ตระกูลละ1ครั้งนะคะก็คือเสีย 1,000 บาทแต่ได้รับกลับคืนมา 2,100 pearl เลยนะคะ เหมือนซื้อ1แถม1นั่นเองแล้วก็ ช่องไม้นะคะยังอยู่เนาะถึง17พฤศจิกายนนะคะย้ำอีกทีนึงเนี่ยไอ้พวกนี้นะคะก็มาเลือกดูกันได้เนอะว่าตัวเองจะเอาอะไรแม่บ้านก็สอนไปหลายอย่างแล้วจ้ะมันเป็นแบบ1แถม1อะแหละโอเค ก็ประมาณนี้นะคะต่อไปช่องลดราคานะคะก็มีชุดซอรายอนของมูซานะคะลดเหลือ600บาทชุดเทมเมอร์นะคะชุดสาวน้อยร่าเริงเหลือ600บาทนะคะแบบพรีเมียมแล้วก็ ชุด life skill ทุกอาชีพนะคะลดราคาเหลือ510บาทนะคะโดยประมาณบางชุดจะเหลือ375บาทนะคะ นี่ชุดฉลามชุดอะไรพวกนี้นะคะทุกอันเลยชุดพงชุดพางชุด เมดชุด ปลงชุดปลาอะไรอย่างนี้นะคะลดราคาหมดเลยนะแล้วก็น้ำหนักกับช่องกระเป๋าก็ยังลดราคาอยู่นะคะแล้วก็ของเครื่องเรือนอะไรยังลดอยู่เนาะน้ำหนักช่องกระเป๋าอะไรยังลดอยู่นะคะก็มาดูกันได้เด้อลดถึง1ธันวาคมเลยโอเคแล้วก็อันนี้นะคะช่องเบสอย่าลืมมาเช็คว่ามีอะไรที่เราแบบน่าสอยบ้างของแถม1+1ก็ยังมีอยู่หลายอย่างนะคะถ้าใครยังไม่ได้สอยก็มาดูกันได้นะคะ โอเค ก็ร้านค้าเพิร์ลวันนี้นะคะก็แบบ ก็ตามนั้นนะคะอันไหนที่แม่บ้านมองว่ามันคุ้มค่าแก่ราคาแม่บ้านก็จะพูดตรงๆว่าคุ้มเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากซื้อก็ไม่ผิดนะคะไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดแบบให้แนะนำแม่บ้านก็จะแนะนำแบบนี้นะว่าอันนี้คุ้มอันนี้ไม่คุ้มอันนี้รู้สึกว่าไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พูดกันตรงๆไปเลยนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะใครกระเป๋าฉีกบ้างหรืออะไรยังไงก็มารายงานตัวกันได้นะคะทุกคน <laughs> เอาละสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อบ๊ายบาย